สวัสดีปฏิบัติการค้นหาและปลดวัตถุอันตรายของเรือหลวงสุโขทัยค่ะ วันนี้นะคะ Ninyar อยู่ที่อำเภอบางสะพานจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ค่ะ ได้มีโอกาสนะคะเป็นช่างภาพที่จะมาบันทึกภาพในเหตุการณ์สำคัญในครั้งนี้นะคะ คือการสำรวจและค้นหาผู้สูญหายในปฏิบัติการค้นหาและปลดวัตถุอันตรายของเรือหลวงสุโขทัยค่ะ โดยในวันนี้นะคะถือว่าเป็นวันแรกค่ะที่จะมีการปล่อยตัวนักดำจากเรือโอเชียนเวลเลอร์นะคะ โดยในวันนี้ท่านผู้บัญชาการทหารเรือค่ะได้มาดูการปล่อยตัวนักดำคู่แรก ซึ่งจะประกอบด้วยนะคะนักดำจากกองทัพเรือสหรัฐและกองทัพเรือไทยค่ะ โดยการสำรวจในครั้งนี้นะคะ จะเป็นการบันทึกภาพทั้งภายนอกและภายในตัวเรือค่ะ เพื่อนำผลนะคะมายืนยันการสอบสวน เพื่อหาข้อเท็จจริงค่ะ รวมถึงนะคะรวบรวมหลักฐานเพิ่มเติมพร้อมทั้งค่ะกับการค้นหาผู้สูญหายค่ะ ระยะเวลาทั้งหมดนะคะสำหรับการสำรวจและค้นหาผู้สูญหายนี้เราจะใช้เวลา 5 วันค่ะ หลังจากนั้นนะคะจะเป็นในช่วงของการปลดวัตถุอันตรายรวมถึงค่ะการเก็บกู้นะคะ สิ่งของ